เพราะว่าย่านเราไปซื้อแล้วมันบ่ถึก 20 มิถุนา โอ้โห เปื้อนแข็งๆ พี่น้องเอ้ย ดิดมันเนี่ย เอาออกหมดเลย นี่เป็นพรุนนะคะ พรุนที่อาจไปเอารอบก่อน พรุนจนสุก รอให้สุกไปเลยแล้วกัน ให้เข้าตู้เย็นเนาะ กินข้าวกับต้มไข่ แล้วไอก็ไปเอาอันนี้ด้วยนะ ไออยากกินส้มไหมทุกคน ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะคะเนี่ย อุ่นอันนี้กิน ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง มาเด้อ ใส่รสเทราดเลยจ้า แซ่บๆ นำอ้ายโลด แค่ไข่นี่มันก็อร่อยเวอร์ รีดเสื้อผ้าให้พ่อใหญ่ก่อน ชุดเดียวนี่ละ เพราะว่าช่วงยามหนาวนะบ่ค่อยได้ใส่เสื้อผ้ารีดเนาะพี่น้อง เว้าเรื่องจริงซะ ใส่เสื้อผ้าหยังล่ะ เพราะว่าส่วนมากก็สิใส่แต่อันนี้ข้างในอะนะทุกคน โอ้ย เฮ็ดคลิปบ่ได้แล้วนี่ ดับ มื้อนี้เฮ็ดคลิปบ่ได้อีหลี เพราะว่าหยังบ่ อุณหภูมิมันร้อนนะ อุณหภูมิมันร้อนมากเลย สิเสื้อพ่อใหญ่ใส่จักโตก่อน ไปซื้อพัดลม ฮ้อน ฮ้อนหลาย เจ้าก็สิให้บ่ให้ข้อยเฮ็ดคลิปแน่บ่ หั้นเด้ ดับอีกแล้วพี่น้อง โอเค พ้อกันในห้างพุ้นละเนาะ รีดสองตัว อันนี้ไอซื้อให้นะคะ อยู่บิ๊กซี ยี่ห้อคอปเหรอ ดีอยู่เด้อพี่น้อง สองตัว ได้ให้เราเลือกเอา ตั้งตัวละ ให้เราล้างมือล้างอันนั้นนี่ก่อน ให้เราเลือกว่าเราสิใส่ตัวใด แต่ว่าไอมักตัวนี้จ้ะ ให้เราใส่ตัวนี้ นี่เหตุผล อยากไปเที่ยวก็อยากไปอยู่ พี่น้องเอ้ย ข้อยปลูกพริกครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้เด้อจ้ะเด้อ อยู่ประเทศไทยก็บ่เคยปลูก มีแต่พ่อแม่เฮ็ดให้หมด อิหยังก็ได้ พอมาอยู่ต่างประเทศมาเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่างามเนาะ เบิ่งนี่ อยากไปเที่ยวก็อยากไปอยู่ แต่ก็คึดฮอดสวน นี่อาสิถอนแรดิชกินเด้อ ถอนก่อน เพราะว่าไอ้เบิ่งแล้วเราแย่งอาหารของพริกหวาน นี่จ้ะ โอ้ย อย่างหนึ่งมันก็เริ่มแก่คักแน่แล้วล่ะ โถ มีคนบอกว่า น้องอายทำไมแม่ไปดอง แบบว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ อันนี้บ่ได้ละ กระถอน ไป บ่ได้เอาไปดอง อันนี้ให้มันแตกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดองบ่เป็นเรื่องของเรื่อง อ๋อ นี่ โอ้ย เห็นบ่นี่ บางอันมันก็เน่าพี่น้องเอ้ย มันอยู่นานแล้วนี่ สิเกือบ 2 เดือนแล้วมั้ง ถ้ามันอยู่นาน แรดิสอะ ถ้าดินมันบ่เป็นดินทรายอีหลีนะ แมงกินพี่น้อง ดินทรายอะ ปลูกอิหยังก็ได้ ปลูกเรดงเรดิสมันเนี่ย เอาออกหมดเลย เก็บตู้เย็นไว้กิน โล่งเลยบัดนี้เจ้า บ่า เกือบแม่นบ่นี่ อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้ยังงามๆ อยู่ ใหญ่ขนาดเลยเด้เนี่ย สามอันนี้เอาไว้ก่อน ถอนจากฝั่งนี้นะคะ นี่มีหัวบ่ ตัวจงเหรอ เอาเลยเนาะ เห็นบ่นี่ มันเกิน 40 มื้อแล้วมันก็สีเฟือนๆ แข็งๆ พี่น้องเอ้ย หนอนก็มาเกาะมากิน แต่ก็ยังได้อยู่เนาะ ถ้าได้ถอนแล้ว สาเหตุที่บ่อยากถอนย้อนหยังบ่ มันติดมือไหม มันม้วนในมืออันนี้ไหม แช่น้ำไว้ นี่ผักโหมนี่กินได้แล้วจ้ะนี่ เกิดเอง มันมักเกิดตามสวนผักตัวนี้นะ อยู่ไทยคือกัน ใหญ่ขนาดนี้ เห็นบ่ ข้อยจัดการหมดเลย เหลืออยู่ในแปลงนั่นแหละบัดนี้ คนถ่าพ่อใหญ่เราเฮ็ด แต่งองค์ทรงเครื่อง พระเอกอาย เอ้ย เบิ่งนี่ ปลูกทุกปีก็ได้ผลดี แรดิสนะ ติดหมด ถ้าลงดินเลย รอบก่อนนะ อ้ายเอาไปใส่กระถางแม่นบ่ แล้วอ้ายค่อยลงดิน มันก็เลยใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่ อันเนี้ยใหญ่หมดเลย เบิ่งนี่ ก็ยังได้อยู่นะ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะนี่ ปล่อยนางยา เหลือตัวนั้นบัดนี้ เอาไว้ก่อน เห็นบ่นี่ คักขนาดพี่น้องเอ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง แช่น้ำไว้ เดี๋ยวมันสิเหี่ยว เว้ย นี่ โอ้โห ทูเอโบ <laughs> เออ โอ้ โอ้ เดี๋ยวใส่น้ำไว้ โอเคปะ ไปในเมืองกันเลยจ้า
C'est parti.
<laughs> สิมาว่าทำไม
On va où là maintenant? Comment ça s'appelle?
Le Long Molong.
<laughs> Le roi.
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 Mer.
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 Lin.
La. Le
Roi.
Roi Mer La. Mer La.
Mer.
จะพาทุกคนไป อุปะ เลอ เลอกู
Roi.
เลอรัว เม
Mer.
แม
Lin.
ละ <laughs> โอ้ย พี่น้อง ไอถามแน่ ภาษาของ
That is the cave.
อ๋อ
Make.
ภาษาพี่น้องนะ ภาษาที่พี่น้องเรียนแบบนี้นะ ทางเยอรมัน สวีเดนอย่างนี้มีเพศผู้เพศเมียคือประเทศฝรั่งเศสบ่ เฮามาแชร์ความอันนี้กันแหน่ ไออยากรู้อะนะ เพราะว่าอยู่นี่นะ ถ้าถามว่าไอฟังเข้าใจบ่ ฟังเข้าใจอยู่ แต่ว่าคำเว้าเนี่ยไอยังเว้ายาก เพราะว่าไอบ่รู้ว่าเพศผู้หญิงหรือเพศผู้ชายแบบนี้นะ เหมือนแบบว่า à la maison แบบนี้ à la maison มันก็ maison อะ บ้านอะ มันเป็นเพศผู้หญิง เขาก็ต้องใส่คำว่า la แบบนี้ มาฮอดแล้วพี่น้อง แรกๆ ไอว่าไอสิบ่เข้าไปนำ แต่ว่าไอคิดว่าเข้าไปดูเนาะ เพราะว่าย่านเราไปซื้อแล้วมันบ่ถูกใจอะนะ เลยเข้าไปดูดีกว่า เผื่อมันจะได้ถูกใจตัวเอง ไปซื้อไปว่า เอ้ย คือใหญ่แท้ คือน้อยแท้ แบบนี้นะ เพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่เอาพัดลม <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ
Good. I was missing this varnish.
Varnish.
For the top,
Right.
For the kitchen.
มัน อันนี้เป็นแบบว่ามันมีทุกอย่างนะคะทุกคน
How do you call that place?
เลอ ละ เห็นไหม มันจะมีของตกแต่งบ้านเต็มไปหมดนะคะทุกคน บ้านเฮาก็จะคล้ายๆกับอะไรนะ กับอีเกียเลย จะเป็นของตกแต่งบ้านเนาะ ไปดูจ้ะ โอ้ ราคาพัดลม 5-6 พัน 4-5 พัน นี่นี่นี่ เอาอันนี้ปะ พอแล้วนี่ คำซะ 1,000 กว่าบาท ส่ำนี้ก็ได้ป้าที่โต
I think this is bigger.
เฮ้ย Why? This one you want?
I don't know.
You are going to use it.
64.
In what?
I can be hot นะ No problem อะ
No, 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 no. You have to put on
โอเค ป๊าดพี่น้อง เอาได้อยู่
Very usual.
อันนี้ไฟ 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 ไฟ อันนี้พัดลมนี่ อันนี้พัดลม อันนี้พัดลม
This is needed.
เว้ย
No.
เสร็จแล้วเหรอ แค่นั้นเองเหรอ ไหน ไป
โอเค
ไปค่ะ ไปจ่ายตังค์นะคะ แล้วเราก็จะไปดูเห็ดนะป๊าเนาะ
Ventilateur.
Ventilateur. มา ได้พัดลมแล้วจ้า นี่แบบฮ้อนคักแน่เนาะ 2-3 มื้อละ มันบ่มีความ โอ้ย ยังมี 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 โอ้ย เห็ดอะไรนี่ โอ้ย เห็ดขี้กระเดียน ว้าว มันบ่มีความ humidity แล้วแหละ ไอ้ว่า บ่รู้ว่ามีหลงเหลือหรือบ่ มาจากซื้อของก็แวะมาเบิ่งนาง ข้อยได้เห็ดอีกแล้ว นี่จ้า โอ้ย 1 วันนะคะ ไม่ได้มา แค่ โอ้ย เมื่อวานมาอยู่บ่ พู้นอีกพี่น้อง พู้น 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 คงสิเป็นวันสุดท้ายแล้วแหละ ดูทรงละ เพราะว่าแห้งซะเหลือเกิน นี่ เอาแห้งๆ มานี่แหละ จังได้พอป่น สี่จ้ะ เออ ออกใหม่เรื่อยๆ อยู่บ่นี่ โอ้ย ถ้าคิดว่านะพี่น้องนะ ถ้าฝนตกเนี่ย คิดว่านางยังออกให้อายอยู่ได้นี่เนาะ วันนี้ได้ห้า นี่เห็นบ่นี่ นี่ เดี๋ยวจากนี้อีก เห็นบ่พี่น้อง งามแท้เด้ นี่แหละ หอม แรกๆ บ่อยากมาเด้ แต่ว่าคือคิดฮอดลาวนี่เห็นบ่ ลาวลี่พี่น้อง มาแล้วได้พอป่นนี่ละ เลยมา เอ้ย ไปเป็นแนวใดนี่ โอ้ย สภาพเป็นแบบใดนี่ เป็นไรให้นางเป็นเชื้อ นี่แหละนางซิมารีอยู่ในหญ้ามันนี่นะคะ บ่เห็นแหม นี่ <laughs> มาเล็มรอยเก่าก็ได้อีกแล้ว ไป เห็นขาวๆ นี่ นี่เด้ แท้แดน แท้แดน นี่ แท้แดน แท้แดน ใครแต่ฝรั่งเขาบ่กินเห็ดอันนี้ ก็เลยมายามใดอ้ายก็ได้ ได้ตลอดนะคะ มายามใดก็ได้ตลอด โอ้ย นี่อีก นี่ นี่ นี่ใช่ไหมนี่ โอ้ย งาม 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 งามขนาด เจ็ด แปด เก้าดอก 10 ดอกอยู่แล้วพี่น้อง พอป่นอีกแล้วจ้า มีอีกไหม โอ้ย อยากขอบคุณลาวเด้อ มาปีนี้ได้เก็บคักแน่เลยเห็ดตะไคร้อ้าย มันเป็นรอบที่ห้าแล้วบอกพี่น้อง อ้ายมาเก็บนี่ เอา อีหลีเลย นี่เป็นเห็ด เห็ดหน้าแหละ หมดแล้วล่ะ หมดละ ไป 20 มิถุนา นี่พี่น้องเอ้ย ได้คือเก่า เหี่ยววันนี้ก็บ่ถิ่มแล้วจ้ะนี่ เอาไปแช่น้ำ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นน้ำพริกมืดแล้วจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บไว้ก่อน เห็ดจ้า เห็ด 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 เห็ดจ้า สร้างมัน งามขนาดทุกคนเบิ่งนี่ หอม เบิ่งนี่ ดอกตะปุตะปิ กุเนาะปะเนาะ บุกุ แชมปิญองเลยแหละ เบี้ยงโตเนาะ โอ้ มันตายก่อน หอม อันนี้ไม่ต้องย่างยากๆเลยจ้า แข็งโพด นี่เบิ่งนะ ได้เยอะอยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เราประกอบให้ก่อนนะคะ พัดลมของเรา จ้า <laughs> บริการหน่อย บริการ KPP หน่อยจ้า <laughs> So cute อ่ะไปเนาะ พุทธิ <sighs> C'est bien. เล่นสบายชาวนาเลยพี่น้องเอ้ย พักผ่อนกันเด้อบัดนี้เด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ